จุงกระครับผมสวัสดีข้างทางครับผมวันนี้พามาหาผึ้งหามิ้มจังหวัดสระแก้วอีกแล้วครับผม มาข้างทางมาคนละฟากกับ เออมาฟากเดียวกันกับที่ ที่ครั้งก่อนนู้นนะครับก่อนคลิปคลิปที่ลงมาเนี่ยวันนี้วันที่ สิบแปดนะครับวันจันทร์ใช่ไหม สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม คลิปวันที่สิบหกผมไปหาฝั่งนู้นฮะเออสิบเจ็ด ผมจะไปวันนี้จะไปให้สุดแล้วก็มาหาเดินขี่รถมาก็มาเจอข้างทางนี้ครับผม หารังไม่เจอครับก็เลยเขย่าเอาปรากฏว่ารังแตกครับผม เจอแล้วมันอยู่ตรงนี้เองมองหาตั้งนานไม่เจอครับพอเขย่า เขย่าปุ๊บแตกมาปุ๊บเจอเลย โอเคเดี๋ยวไปดูรังกันครับผมว่าจะสวยไหมไปครับ จุดไหนที่ผมหาไม่เจอนะผมก็จะเขย่าเอา จุดที่น่าสังเกตคือเป็นพุ่มไม้ครับข้างทางอย่างนี้ อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีครับแต่ต้องลองเข้ามาครับผมว่ามีเฉยเลยนี่ ผมหาไม่เจอครับตอนแรกครับ มีที่เขย่าเอาครับผม โอ้โหหัวน้ำโตอยู่นะแต่ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงครับผม ผึ้งดุนะครับผม มีคอมเมนต์บอกว่ากลัวทำไมมิม นะครับโอ้โหเจอแต่ละคอมเมนต์นี่คือเก่งๆทั้งนั้นเลย โอ้สุดยอด อย่าไปประมาทเด้อพี่น้องต่อยเจ็บเงินเด้อ ไปถึงแล้ว บางคนแพ้เนี่ยถึงก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะ อืม เด็กๆที่ยังไม่เคยลองตีนี่คือหาคน ที่ตีเป็นเอามาเอามาด้วยนะครับผม โอ้ย แรกกดก่อน เคลียร์รังก่อน เอ้ยเคลียร์พื้นที่ อ๋อ ซุกอยู่ตรงนี้นี่เอง หาไม่เจอเฉยเลย แล้วตัดยาวครับเพราะว่าจะเอาแค่หัวน้ำหวานแล้วเอารังมาคืนนะครับ เออ อุ้ยน้ำหวานมีไหม เหมือนจะเล็กนะครับน้ำหวานครับ มันจะพอเลยโดนน้ำดูดมาเลยเดี๋ยวต้องเอาออกมาครับ เอาละ ยื่นไป ขออภัยครับถ้ากองขูดเสียงดังก๊อบแก๊บนะครับผม โอ้โห โอ้ยมันหนักใช้ได้อยู่นะ โอ้ ตรงไหนที่ไม่ปิดตาก็ฟอครับ อยากเลย อ้าวโอ้สวยอยู่ ได้อยู่เกือบครึ่งนึง <laughs> เกือบครึ่งนึงเกือบครึ่งนึง นี่ครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวปาดครับวันนี้ไม่ได้เอา มีดมาด้วยต้องใช้กรรไกรครับปาดเอา ผมเจอรังที่สองครับ อยู่ต่ำๆเลยครับผม ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นครับ เนี่ยต้นแบบเนี้ยน้อง เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้นแบบเนี้ยผึ้งชอบทำรังมากครับมันจะเอ็นแล้วมันก็จะเกาะคอนนะ แต่นี้ไม่ได้เกาะคอนอันนี้มันเกาะคอนกิ่งไม้ครับ นู่น ติดพื้นเลย ไปจัดการครับผม ไม่ถึงครับควันไม่ถึง เอาละโอ้ยนางปิดตาสวยครับ ตาสวยมาก อืม สุดยอด ตาแบบนี้สิแจม เดี๋ยวผมเปิดทางแป๊บนึง ให้เห็นให้เห็นง่ายๆมองชัดๆ โอ้โหทิ่ม จับตรงนี้ก่อน วับนี่ไง อือหือ ไม่ทันน้ำมันแตกโอ้ หัวใหญ่อยู่นะคน หัวใหญ่อยู่นะหัวใหญ่อยู่นะ รังใหญ่มากครับ โอ้สวยครับผมโอ้ ควัน ควันขโมงเลยครับ โอ้ยมันติดไม้ตัวเนี้ย ไปยาวเลย ว่าจะเอารัง อันนี้ปลาแข้งหัวน้ำหวานครับ ปลาแข้งหัวน้ำหวาน อืม โอ้ย โอ้ไปโดน นี่เข้าครับ เออ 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 เอาละ โอ้หัวน้ำใหญ่ครับผม ไปครับ ปาดใส่ก็ ใส่ท้องนั่น ใหญ่อยู่ครับ เออ สุดๆเลยทุกคนไปปาดใส่กระติกครับ รังที่สามครับทุกคน โอ้โหดูหัวน้ำ กล้องเอาเข้ามาไม่ถึงนะครับ มีตะกิ่งอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับผมเลยไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยเอาโทรศัพท์ถ่ายเอา โอ้สุดยอด ยังเจ๋วเลย โอ้เอาลงมาแล้วครับโอ้โหดูหัวน้ำครับผม เต็มอย่างข้างล่างเลยครับผม สุดยอด ป๊อด โคตรดี อู้ยังแจ่มเลยครับ อือรังเกแล้วนะ โอเคไป หาเพิ่มครับ รังที่สี่ครับผม เห็นตัวผึ้งบินขึ้นมาครับเดินเข้ามานิดนึง บินขึ้นมาเป็นร้อยตัวเลยครับผมนึกว่ามันกำลังจะมาจับที่ไหนได้ มันทำรังแล้วครับผมแล้วรังใหญ่มากครับ ไหนนะ ควันไม่ถึง โอ้โห ปิดตาสวยครับ อู้ ค่าขนาดครับผม โอ้ยนิ้วไปโดน อู้งามงาม ดูก่อนว่าจะขึ้นยังไง ตอนคืนน่าจะต้องเอาวางไว้ข้างบนครับ เอาละ มีกิ่งสับเสือครับผม อย่าหักนะ จับของโคนอยู่ครับเออ โอ้ย นี่นี่ เกี่ยวอะไรล่ะ อืออ่ะ เออ อ่า โอ้ หวานหนักหนักแน่นๆครับผม โอ้โหน้ำสุดยอดเลยครับเต็มเอียดเลย โอ้ยังแจ่มเลยครับผมหนักมาก ไปครับผม ตามหารังที่ห้าครับ รังที่ห้าครับผม โอ้หมายโคตรสวยเลย พันกะโหลกเลยครับหมายนี้ครับ แต่ว่ามิมหาไม่เจอเลยครับผม ไม่เจอรังที่ห้านี่รังไม่ใหญ่ครับแต่หัวน้ำ ทรงโตมากเลย หัวน้ำดูยิ่งใหญ่เลยครับนู่นฝั่งนู้นครับ ข้างใน อืม โอ้ย ไม่แขน ต้องนั่งตี เอาละตัดครับผม ตัดแบบนี้ หนึ่งชึบ ตัดตรงนี้ หนึ่งชึบโอ้เสร็จพอดีครับ เอาละ โอเค สวยงามครับผม นี่ครับ รังที่ห้า สุดยอด รังเล็กถึงหัวน้ำเต็มดีครับ ไปลุยต่อ ทุกคน โอ้ร้อน เจอหนึ่งรังครับ อยู่ตรงนี้ครับผม รังร้างแล้ว มาดูว่าอาจจะมีน้ำหวานไหม รังร้างแล้ว โอ้นี่นี่ โอ้ย มีไหมน้อนี่ มีไหมน้อมีไหมน้อ โอ้โหใช้ได้เดินกลับไปอีกรอบครับ ตัดเข้าไหมนี่นู่น น้ำหวานเต็มครับติดตาครับ แต่คนใหญ่ เอาเลื่อยมาอยู่นะ รังใหม่มันไปทำแล้วอันนี้รังเก่า ยังฟักไม่หมดครับ โอ้ปกตินางพญาเขาจะอยู่ข้างล่างนะ อันนี้มาทำข้างบนครับ ทำตรงกลางเลย แต่มาใส่แล้ว อย่างนี้เราก็หักเอาครับ เออนะ แต่น้ำหวานแตกนิดนึง หักแดงไปหน่อย เอออย่าอย่า โอ้ โอเค อือหือ น้ำหวานถือว่าดีมากเลย น้ำหวาน เจ๋งมากเลย หลังที่หกครับ โอเค ไป เหนื่อยมากเลย หลังที่เจ็ดครับผม ข้างทางครับ โอ้ย เออ ยังไม่เจอรังแบบว้าวเนี่ย เมื่อวานเนี่ย มันใหญ่อยู่ ว่าหัวน้ำมันใหญ่มากนะแต่ละรังของวันนี้ดู รังนี้สิ โคตรใหญ่เลยทุกคน รังเล็กแต่หัวน้ำใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่มาก สุดยอดเลย อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น โอเคครับผม แพ็คครับ โอ้นี่รังมดแดง เดี๋ยวตัดเลยครับผม โอ้นี่คือรังมดแดง เอ้าหนึ่งสองสาม รังนี้ไม่ได้มาคืนนะครับ อ่ะ เจอรังมดแดง ดูดิ ใหญ่มาก สุดยอดเลย อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น โอเคครับผม รังที่แปดครับทุกคน โอ้ย อยู่นี่ครับรังไม่ใหญ่ครับผมข้างทางครับ คนละฟากกับไอ้รังตะกี้นี่ อ่าโอเค ทางนี้เจอเพราะว่ามีเสียงบินนะครับมันเหมือนมันได้กลิ่นตัวเราแล้ว รังมันแตกครับ เราก็ไปดูโอ้โห เสียดายรังไม่ใหญ่ครับผม โอ้แต่น้ำหวานดีครับ โอ้ยแตกบนนอน หัวน้ำหวานครับใหญ่บุ้มเลยครับ ว้า เออ สนไหม โอ้นี่ไง ยัง มีถวันอีก โอ้ เออข้างทาง โอ้ลมพัดมา แรงก็เย็นขึ้นมาหน่อย โอ้ปิดตาสนิทเลยครับน้ำหวานยังข้างล่างเลย โอเคครับผม ปาใส่ถุงครับ โอ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้ รังรังที่เก้าครับโอ้ <laughs> เหนื่อย อยู่ตรงนี้พี่น้องจะไม่รู้ว่ารังใหญ่หรือรังเล็กครับผม เคาะเคาะเอาเจอเฉยเลยหาตรงนี้ไม่เจอครับตรงนี้มีสามรังแล้วนะพี่น้องเนี่ยข้างทางเนี่ย สามรังแล้ว น่าสนใจครับแถวนี้ครับ มีหมายสวยๆเยอะแต่ไม่มีแรงเดินครับผม ไหนอะ ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ครับ ไม่รู้รังอยู่ตรงไหน ถ้าโดนปุ๊บมันจะมี เสียงนะ นู่นหรือเปล่า อ้าว แม่ก็บินออกมาเยอะอยู่นะ ทำไมไม่มีทำไมไม่มีเสียง ควันโดนรังเลยล่ะ ว่าเพิ่งมาทำ ไหนอ่ะ เอา ไหนล่ะทุกคน มันก็บินมาจากตรงเนี้ย นั่งเลยด้วยกัน เอ้า เจ้า รังผึ้งหาย หายไปไหนอ่ะ เอ้า ตะกี้มันก็บินเข้ารังนี่นะ โอ้ยผมหาตั้งนาน อยู่นี่ โอ้ย นี่รังแก่แล้ว โอ้ยจะบ้า โอ้ย เอาจะปวดหลังเลย นี่ โอ้น้ำหวานเต็มครับหาตั้งนาน มันอยู่ไหน หมดแรง โอเคครับผม เอาละครับทุกคนครับขี่ผ่านสองวันจุดนี้นะ ผมเห็นมีเครือตดหมาครับลองจอดดูเอ้า มีจริงๆด้วยทุกคน ไหนว่านี่รังไม่ใหญ่ครับ น่าจะ น้ำหวานน่าจะโอเคอยู่มั้ง รังไม่ใหญ่แต่น้ำหวาน น่าจะบูมอยู่ ขึ้นยังไงก่อนเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนะ ทางแท้ๆไม่มีคนเห็นครับ เคลียร์ก่อน แต่ตอนลงไปนี่ น้ำหวานขาดครับ เคลียร์ไปแค่นี้ ตอนตัดว่าตัดดีแล้วนะตอนลงเนี่ยโดนได้ไงไม่รู้ เอาละ โอ้โหโคมไฟก็ จะทิ้งกันเรื่อยเลย อันนี้ก่อน โอ้โหกิ่งมันอู้นั่นเห็นไหม ไม่ต้องขาดคำน้ำหวานแตกแล้ว เออนั่นน่ะ โอ้ไก่ ตกอีก อืม ปลากัดเอาเลยครับ อืม โอเคครับผม หลังที่สิบครับน้ำหวานเต็มเปี้ย สุดยอดไป ผัดครับผม ถึงบ้านแล้วครับผม ไปต่อไม่ไหวครับเหนื่อยมากครับผม ก็ได้เพิ่งเพิ่งมามัน สิบกว่ารังครับ ไม่ได้ถ่ายประมาณสองรังสองสามรังมันตียากกล้องมันเข้าไม่ถึงครับ นี่ อ่าแจ๋ว น้อง
รองเท้าเขา
เราคันคืนนี้ครับผม
ผมจะกินรองเท้าเขา
ฮะ
ผมจะกินรองเท้าเขา
พูดอะไรอ่ะ ไปชิมก่อน
มันหา น้ำมาขอ ผมจะรองเท้าเขา ผมจะรองเท้า
อุ้ยลูกค้าซื้อแล้ว
อ่า สองไม้ครับ
กินแค่สองไม้เหรอ
อืมแล้วก็น้ำเขียวแก้วหนึ่ง
ปกติไม่ใช่แบบนี้นะ
อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพักผ่อนก่อนกินลูกชิ้นนี้หายเหนื่อย กินน้ำเขียวอีกแก้วหนึ่ง พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับโอ้วันนี้ไม่ไหว เหนื่อยมากร้อนโคตรร้อนเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าไม่เห็นอิ่ม
ฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ
ข้าวไลฟ์สด